แล้วสิ่งใหญ่ๆมันจะเกิดขึ้นได้แน่นอน ถ้าไม่ผ่าน 7-8 เกมวันนี้ถ้าเกิดจะมีโอกาสมาคือปีนี้มันคือวันนี้นะครับทำวันนี้ได้
ดีดี
เลี้ยวมองผู้คนมากมายต่างคนต่างหาความฝันบางคนต่างล้มบางคนต่างท้อแท้กันแล้วแต่ ฉันก็เป็นคนหนึ่งคนที่มีความฝันไม่ต่างกันบางครั้งฉันก็อ่อนล้า มีเพียงศรัทธาที่ยังทำให้ตัวฉันลุกขึ้นยืนเพราะฉันเกิดมาเพื่อให้โลกรู้ว่าฉันได้อยู่ตรงนี้มันคงต้องมีสักทางจะไปให้ไกลให้สูงเพราะชีวิตเกิดมาเธอได้แค่นี้มันคงไม่มีความหมายมันคงต้องไปให้สูงเกินใครจะว่า เลี้ยวมองผู้คนมากมายต่างคนต่างมีเท่าเท่ากันเขามีสองมือไว้ใช้เพื่อไขว่คว้ามีสองขาไว้ใช้เดินไปข้างหน้า เลี้ยวมองตัวเองอีกทีก็มีไม่ต่างกับใครเขามันต่างกันแค่หัวใจ มันต้องมีหัวใจ เพราะฉันเกิดมาเพื่อให้โลกรู้ว่าฉันได้อยู่ตรงนี้มันคงต้องมีสักทางจะไปให้ไกลให้สูงเพราะชีวิตเกิดมาเธอได้แค่นี้มันคงไม่มีความหมายมัน
Win this game, let's go win this game, guys, let's go.
ดีดี
เพราะฉันเกิดมาเพื่อให้โลกรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้มันคงต้องมีสักทางจะไปให้ไกลให้สุดเพราะชีวิตเกิดมาจะได้แค่นี้มันคงไม่มีความหมายมันคงต้องไปให้สูงเกินใครเพราะชีวิตเกิดมาถ้าได้แค่นี้มันคงไม่มีความหมายมันคงต้องไปให้สูงเกินใครจะสูงเกินใครจะสูงเกินใครเกินฟ้า
ค่ะวันนี้ ราชบุรีมิตรผล FC ของเราเปิดบ้านต้อนรับ Nakhonratchasima มาสด้า FC ซึ่งเกมในวันนี้อย่างที่นี่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากสื่อหลายๆแขนงทั้งสองทีมเป็นทีมที่ได้ชนะมาทั้งสองทีมทำให้เกมวันนี้เชื่อว่าจะสนุกมากๆจากที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบก็สนุกมากๆนะคะแต่มีการ ผิดพลาดพลั้งไปบ้างก็คิดว่าต่างฝ่ายต่างต้องให้อภัยกันเพราะว่าเราเชื่อว่าในสนามความสนุกความมันหรือความตั้งใจของทั้งสองฝ่ายก็จะทำเพื่อสโมสรแต่สุดท้ายก็ต้องจบด้วยการเป็นมิตรกันซึ่งโดยวันนี้เกมออกมาอย่างที่เห็นนะสนุกมากๆแต่ว่า ในฐานะที่เราเปิดบ้านเราก็อยากได้ชัยชนะแต่วันนี้เราทำไม่ได้นะคะเราทำได้เสมอ 1-1 ในบ้านก็ ในนาม สโมสรก็ต้องขอโทษแฟนคลับทุกๆท่านด้วยนะคะที่กำลังใจที่ท่านให้มาแต่เราทำไม่ได้จริงๆขอสัญญานะคะว่าเราจะ สร้างความแข็งแกร่งให้มากกว่าวันนี้และอีกครั้งนะคะเราจะไปเยือนบางกอกกลาสหลังจากเราเยือนบางกอกกลาสแล้ว เราจะ วันที่เสาร์ที่ 9 พฤษภาคมนะคะในเวลา 19.00 น.เราจะเปิดบ้านต้อนรับ BEC เทโรศาสนาเชื่อว่าจะเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่สร้างความสุขให้กับพี่น้องแฟนคลับของสโมสรราชบุรีมิตรผล FC ค่ะก็ขอเชิญชวนมากันเยอะๆนะคะก็วันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะที่มี1แต้มในบ้านค่ะขอโทษด้วยค่ะและกราบขอบพระคุณค่ะ
Well, in the first half we have the control of the game. We keep the ball and we manage the situations, but we play a little bit slow. Korat found a goal without to do anything. We lose the ball and they score the goal. After in the second half, we push the team up and we try to arrive to the box. We get more chance. We score the goal 1-1, and we had some other chance to win. At the end, 90 minutes, we just get 1 point. This is a difficult game when we play on Wednesday in the middle of the week at 6 o'clock, very hot, working day, not easy for come, but it's nice to see how maybe at 6 o'clock the stadium is there is not too much people, but after when the people finish their occupations, they come to the stadium, and at the end the image of the stadium was very nice during the game. So I only can say thank you, and sorry we get only 1 point. But nobody can doubt because in the next game we're gonna fight for sure to win 3 points in Bangkok Glass.
ชีวิตเกิดมาถ้าได้แค่นี้มันคงไม่มีความหมายมันคงต้องไปให้สูงเกินใครจะสูงเกินใครจะสูงเกินใครจะคว้า